Connected Living Solution นะคะ อสังหาเป็นเรื่องจิ๊บๆด้วยเทคโนโลยีค่ะ วันนี้ค่ะ จิ๊บพามาคุยกับเรื่องของเทคโนโลยีในการอยู่อาศัยนะคะ จะเป็นยังไงคลิปนี้จิ๊บจะเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่อ๋องนะคะ เป็นผู้ก่อตั้ง Nasket ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในบ้านค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเรารู้จักกับเรื่องของ Living Solution เรื่องเทคโนโลยีเอามาใช้ในบ้านแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันล้ำกว่านั้นค่ะ ก็เลยให้พี่อ๋องค่ะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Nasket ให้พวกเราฟังแต่ก่อนอื่นนะคะ ให้พี่อ๋องแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับคุณจิ๊บขอบคุณที่อุตส่าห์แวะมาก็คือชื่อผรินทร์นะครับ
สวัสดีค่ะพี่อ๋อง ค่ะ
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO ของ Nasket Retail Nasket เนี่ยเราอยากจะทำให้การอยู่อาศัยในคอนโดเนี่ยมันสะดวกมากกว่าสั่งอีคอมเมิร์ซอีกนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็เลยไปทำเป็น device ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นเหมือนเป็นแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
barcode scanner เราดีไซน์มันขึ้นมาเอง เพราะว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เอาไปติดอยู่ในแต่ละห้อง ลูกค้าก็สะดวกด้วยการที่ว่าเวลา กินของกินของใช้หมด ก็แค่เอาบาร์โค้ดไปสแกนที่เครื่อง เดี๋ยวที่เหลือเราจัดการให้
จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะจิ๊บเห็นอุปกรณ์อันเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วจากพี่อ๋องเนี่ยเอามาให้ดูมาเล่าให้ฟังเราก็รู้สึกมีความตื่นเต้นมากเลยเพราะแต่ก่อนน่ะเวลาจิ๊บจะสั่งอะไรก็แล้วแต่จิ๊บสั่งผ่านมือถือเนาะมือถือเราก็หน้าจอแค่เล็กๆตรงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าโหมันค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรเลยหรือแบบมันก็จะค่อนข้างถ้าเราจะเปรียบเทียบเรื่องของราคาเราจะต้องไปแอปพลิเคชันหลายอันมากเลย
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับใช่
ก็เลยรู้สึกปวดหัวมากแต่พอมาเจอเทคโนโลยีนี้ค่ะมันทำให้ชีวิตผู้หญิงที่วุ่นวายอย่างจิ๊บอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกจัดสรรเวลาได้ดีขึ้นอยากให้เล่าถึงความเป็นมาแล้วก็เทคโนโลยีนี้นิดนึงค่ะว่ามันเกิดมาได้ยังไงแล้วก็เกิดมาในช่วงโควิดพอดีเลย
ก็คือก่อนหน้านี้จริงๆผมก็ทำงานอยู่ในโลกออนไลน์นะครับแล้วเราก็พบว่าการส่องของ
ค่ะ
grocery หรือของใช้ในบ้านเนี่ยมันมีปัญหาที่ต่างกับกล่องกับอีคอมเมิร์ซอย่างอื่นอย่างหนึ่งคือว่า
อืม
มันเป็นของที่ไม่ได้สนุกในการสั่งคือสมมุติว่าถ้าเราจะสั่งอีคอมเมิร์ซสั่งเครื่องสำอางสั่งอะไรมันสนุกใช่ไหมได้ดูเครื่องสำอางได้ดูในการแต่แบบต้องสั่งไข่สั่งน้ำสั่งทิชชู่ทุกๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
2-3 อาทิตย์อย่างเงี้ยมันเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้ว
อ่าอ่าอ่าจริง
แล้วอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเวลาจะสั่งทีเนี่ยมันเนื่องจากราคามันไม่ถูกมันไม่แพงนะครับเราก็ต้องสั่งหลายๆชิ้นนะนึกภาพลองสั่งไข่สั่งน้ำทิชชู่หลายๆชิ้นให้มันถึงขั้นต่ำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากตอนเพราะว่าเราเคยทำไอ้นี่มาก่อนเราก็บอกว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันง่ายๆสั่งน้อยๆสั้นๆแล้วยังได้ของราคาถูกอยู่นี่คือโจทย์นะครับสิ่งที่เราไปแก้ก็คือว่าถ้าเราทำแอปอย่างเดียวเนี่ยก็จะเจอปัญหาส่วนหนึ่งที่คุณจิ๊บพูดอีกอันนึงอย่างที่เจอก็คือว่า
อืม
ลูกค้าก็จะต้องโหลด1แอป สำหรับ1ห้าง
ถูกต้องค่ะ
แต่หลายครั้งที่เราอยากสั่งจากหลายห้างนะครับเราก็เลยดีไซน์โจทย์พวกนี้ผสมผสานเข้าด้วยกันว่าทำยังไงจะสั่งบ่อยๆเล็กๆได้ง่ายได้ครบนี่คือโจทย์นะครับ
อืม
ที่มาของมันคือแบบนี้ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าบลิงปิ๊งเว็บขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็อยากจะทำให้เกิดสิ่งนี้จังเลยทำให้อีคอมเมิร์ซมันออกมาในโลกจริงแล้วมันง่ายมันใช้ได้ปรากฏว่าผมมากินกาแฟกระป๋องนะครับแล้วกาแฟกระป๋องเนี่ยหมด
ค่ะ
ก็เหมือนทุกคนแหละแบบโหไปซื้อยากแล้วเพราะมันขายที่ห้างวิลล่านะครับ
อืม ค่ะ
เราก็เลยตอนนั้นเนี่ยก็เกิดปิ๊งแว็บขึ้นมาว่าเฮ้ยสมมติถ้าหน้าตู้เย็นเนี่ยมันมีบาร์โค้ด scanner เลยนะ
อยากได้อันนี้เอาไปสแกนเลยเออ
เออแล้วก็จิ๊ดใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่แค่แบบเป็น smart fridge ที่แบบต้องมากดเลือกเงี้ยคือแบบเออมันหมดอยู่ตรงนี้ไม่เลือกแล้วอ่ะก็จะกินอันนี้เพราะว่าจากพฤติกรรมก็คือพฤติกรรมทุกคนเนี่ย80%ของตู้เย็นก็จะเหมือนเหมือนเดิม
ค่ะ อ่าอ่า จริง
ใช่ไหมเราก็จะกินของกินของใช้ซ้ำเดิมๆแล้วของพวกเนี้ยเราไม่ได้อยากเลือกเราแบบเอออยากให้มันมีจ่ายตังค์ตัดบัตรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นที่มาของมันแล้วเราก็เริ่มพัฒนาเพราะว่าเริ่มพัฒนาฮาร์ดแวร์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีในตลาดฮาร์ดแวร์ที่จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับอันนี้นี่คือจุดเริ่มต้นที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ของมัน
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ คือมาจาก pain point แหละ
มาจาก pain point
pain point ทั้งหมดที่พี่อ๋องพูดมาเนี่ยคือ pain point ของจิ๊บเองคือจะเป็นคนหนึ่งที่ซื้อของทีอันนี้ต้องไปวิลล่าอันนี้ต้องไปท็อปอันนี้ต้องไปนี่แล้วก็จะมีความแบบต้องเปรียบเทียบราคาเองและที่สำคัญคือสั่งของเหมือนเดิมทุกอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีตัวฮาร์ดแวร์ตรงนี้มาแล้วแค่สแกนบาร์โค้ดมันตอบโจทย์มากแล้วได้ยินข่าวว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของของใช้ในบ้านอย่างเดียวเริ่มมีอาหารเริ่มมีตัดผม
อ่าใช่ อืม อืมครับ ใช่ ใช่ <laughs> มีตัดผม
เริ่มมีแม่บ้านคือแบบ
ใช่ใช่ครับ
มันเหมือนรวมทุกแอปมาเป็นผู้ช่วยอยู่ในบ้านเราอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ จุดหลักของการที่มันต้องมีฮาร์ดแวร์อย่างเงี้ยครับก็คือว่าเราอยากได้ประโยชน์จากเขาเรียกว่าประโยชน์จากการที่อยู่รวมกัน
ค่ะ อ่า
economy of scale เพราะว่าเวลามันเป็นแอปเนี่ยคืออย่ายกตัวอย่างอย่างตัดผมเนี่ยฮะตัดผมเนี่ยถ้าเป็นแอปโหลดตัดผมเนี่ย
ค่ะ อืม
เราไม่ช่างก็กลัวไม่รู้ว่าบ้านใครเรียกไปใช่ไหมครับเออเพราะว่ามันต้องไปให้บริการหรือว่าจะสั่งของเนี่ยบางทีนอกพื้นที่เขาก็ไม่ได้มาส่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่การที่เรารวมเพราะว่าตอนที่เราขายเนี่ยเราไม่ได้ขายเป็นเครื่องเครื่องนะครับเราขายแบบ
อ่า ยกโครงการ
ทั้งตึกใช่ใช่อย่างตึกที่เยอะสุดที่เรามีก็1,200พันเกือบ1,300 unit อย่างเงี้ยทีเนี้ยการที่มันมี volume รวมๆกันนะครับมันทำให้แต่ละคนเนี่ยสั่งขั้นต่ำได้ปกติคุณจิ๊บอาจจะสั่งทีต้องสั่งแบบ900
อืม
1,000ถึงจะมาส่งใช่ไหมใช่แต่ทีนี้พอสมมุติว่าถ้ามีสัก10คนสั่งรวมกันมันจะเริ่มสั่งคนละ300ได้แล้ว
ถึงจะมาส่งใช่ค่ะ อืม
ทีนี้สั่งแป๊บๆเดียวก็ได้อย่างเงี้ยอย่างเช่นไปตัดผมเขาจะรู้อ๋อถ้าบาร์คอนโดนี้เขารู้จักแบบเขารู้สึกปลอดภัยอย่างเงี้ยเราก็จะได้ประโยชน์จากการที่มันรวมตัวอยู่ด้วยกันและเกิดบริการใหม่ๆขึ้นมา
อืม อืม มันมีไอเดียหนึ่งนะคะคือเรื่องของสั่งอาหารร้านดัง
อ่าครับ
อยู่ในแอปสมมติฉันอยากกินก๋วยจั๊บถุงเดียวอะ
อ่า
เราต้องสั่งโอ้โหต้องรอราคาบางทีค่าส่งแพงกว่าค่าของอีกแต่อันนี้คือที่พี่อ๋องเล่าให้จิ๊บฟังคือมันจะมีการที่แบบ
แล้วก็ส่ง อ่าโอเคโอเคใช่ครับใช่ครับ รวมกัน
รวมกันในเวลาเดียวใกล้เคียงกันที่เขาจะสั่งอาหารใกล้ๆเคียงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้ในเรื่องของ
ใช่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 ครับ ใช่ ครับ ราคาด้วยความเร็วด้วยอ่าใช่
ความ ความเร็วความสะดวกทุกๆอย่างเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึง Nasket แล้วตอนนี้มีใช้ในคอนโดแล้วมีติดตั้งจริงแล้ว
ก็มีใช่ครับอยู่เออเราขายมาประมาณสัก3ปีแล้วฮะแล้วก็ตึกเริ่มเสร็จแล้วก็ขายได้ประมาณ6,000กว่ายูนิตนะครับแล้วก็ได้รับความกรุณาจากลูกค้าที่เป็นอสังหาชั้นนำบริษัทมหาชนพูดชื่อไปก็จะรู้จักอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ มีประเด็นหนึ่งเล่าให้ฟังตอนช่วงโควิด ซื้อของยากค่ะแล้วเสร็จแล้วเรื่องของน้ำดื่มสต็อกเจลแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นหายากมาก Nasket ตอบโจทย์มากเลยคือได้ข่าวว่าไปทำให้ล็อบบี้ของคอนโดนั้นของสั่งเต็มล็อบบี้เลยเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่า ใช่ใช่เต็มเต็มเต็มใช่ใช่ ก็คือตอนนั้นเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยมันยากกันหมดนะครับแล้วก็ล็อกดาวน์แล้วความต้องการก็พุ่งสูงมากแล้วก็ทุกคนก็จะสั่งของจากแอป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 อย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อ่า อืมอืม
ลูกค้าก็ตุนของจากเราเยอะเหมือนกันนะครับแต่โชคดีที่ว่าเราไม่ได้ให้บริการทั่วไปเราบริการเป็นพื้นที่ดังนั้นคือเรารู้ว่าเรามีลูกค้าจำนวนหนึ่งอ่ะเราสามารถ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
manage พวกของหายากพวกนี้ได้ดีเพราะว่าพื้นฐานของทีมมันมาจากอีคอมเมิร์ซนะครับเราก็ตอนนั้นเนี่ยเจลแอลกอฮอล์มีหน้ากากมีไอ้ ผ้า wipe มี
ค่ะ
มันทำให้ลูกค้าแบบเฮ้ยมันมีของ
มีของอะอืม
คือเราอ่ะมีทีมไปกว้านสต็อกมาเลยเพื่อเซิร์ฟลูกค้ากลุ่มนี้อย่างเงี้ยฮะแล้วก็พอลูกค้าสั่งของเนี่ยมัน
อ่า
เล่าตัวอย่างขำๆมานะแล้วตอนนั้นของมันเยอะมากจนเราต้องไปส่งเองผมต้องไปช่วยกันส่งอ่ะคือออเดอร์มันเยอะมากจนต้องถมพื้นที่ล็อบบี้เขาหมดเลยฮะแล้วก็ลูกค้าก็เดินมาลูกค้าคอนโดหรูนะเดินมาถ่ายยกกล้องถ่ายผมแบบโดนแน่นอนเละดราม่าแน่นอน Nasket ดราม่าแน่นอน
เตรียมเลยเตรียมเลย
ใช่เพราะว่ามันล็อบบี้เขาหรูมากอะไรเงี้ยฮะปรากฏว่าลูกค้าถ่ายแบบเฮ้ยคอนโดเรามีสิ่งนี้ด้วยอ่ะ thank you คือขอบ
thank you มากกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเขา
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 มันเลยทำให้พอหลังโควิดเนี่ยลูกค้าก็แบบลูกค้าที่เป็นคอนโดเนี่ยก็เรียกบริการเราเพิ่มขึ้นเรียกให้เราไปคุยอย่างเงี้ยครับก็ได้อันนี้ส่งเรื่องนั้นมา
อืมอืม เฮ้ยคือพูดกับแบบว่าคือคอนโดจิ๊บอะมันเป็นคอนโดที่นานแล้วไม่มีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ในห้องทั้งที่เรามีมือถือมีอะไรก็แล้วแต่ที่สั่งออนไลน์ได้สะดวกแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ไอตัว
ครับ
Nasket เนี่ยไปอยู่ในห้องเพราะด้วย
ก็มีคนมาถามหาเยอะมากเลยจะเปิดขายหรือยัง
อยากได้ไปติดเพราะว่านอกจากจะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่ไว้สั่งออนไลน์แบบใช้แค่สแกนบาร์โค้ดแล้วนะคะได้ข่าวว่าเป็นบลูทูธลำโพงด้วยอ่า
อ๋อครับครับใช่ครับก็คือมีบางโครงการเนี่ยเขาแบบอยากให้เราคืออยากให้มันทำได้มากกว่านั้นนอกจากเป็นฮาร์ดแวร์เฉยๆเพื่อสั่งของเนี่ยมันก็สามารถเอาไปเป็นแบบเรามีอีกเวอร์ชันหนึ่งประกบกับบลูทูธไปได้ด้วยก็เป็นลำโพงบลูทูธที่สั่งของได้เรียกของได้อะไรเงี้ยครับมันก็เข้าใจมากก็เข้าใจง่ายขึ้นครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ก็เรียกว่าตอบโจทย์นะคะการใช้ชีวิตสมัยใหม่นะคะตอนแรกที่บอกว่าเป็นแค่เรื่องของ living solution แล้วก็เป็น
ครับ
smart
อืม
solution แล้วตอนนี้กลายเป็นเรื่องของ connected solution แล้ว
ใช่ก็คือไอเดียของ Connected Home เนี่ยจริงๆต้องเรียกอย่างนี้คือว่าคือเราอะทำงานเรียกว่าทำงานอยู่ใน3 area นะครับ area แรกก็คือเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
area 2ก็คือเรื่องของการบริการแล้วก็การเก็บข้อมูลเรียนรู้ลูกค้าปรากฏว่า
อืม ค่ะ
ไปสะดุดตาบริษัทญี่ปุ่นเข้าไปสะดุดตาบริษัทฮิตาชิที่ญี่ปุ่นเลยนะครับเขาก็ส่งทีมบินมาหาเรามานั่งคุยกันแบบออฟฟิศเราเล็กๆเลยมานั่งคุยกันแบบ3-4คนเงี้ยคือเพราะว่าคือมันกลายเป็นเขาที่เขาประทับใจทีมเราเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
เขารู้สึกว่าเฮ้ยไอเดียของ IoT Internet of Things เนี่ยเขาคิดออกแค่ว่าทำเป็น maintenance
ค่ะ
และอยากให้มี service แต่พอมาถึงเมืองไทยเล็กๆมีบริษัทหนึ่งสตาร์ทอัพเล็กๆทำฮาร์ดแวร์เขียนซอฟต์แวร์ต่อ
ค่ะ
service ขายให้บริการเขาเลยแบบทึ่งมากทึ่งมากจนกระทั่งส่งตั๋วเครื่องบินให้เราบิน
ให้เราบินไปหา
ให้เราบินไปคุยกับทีมเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เราทำงานร่วมกันมา
เออ เออเออ
3 ปีเขาก็แชร์ไอเดียเรื่อง vision ที่เขาเห็นมากกว่าเราเรื่อง
อืม
connected home
ค่ะ
connected home connected home มันเป็นอย่างนี้ฮะคือว่าเราคงได้ยินคำว่า smart home ใช่ไหม smart home ก็มีแอปปิดเปิดไฟได้เช็ค status ในห้องได้
ค่ะ
แต่ว่าเราอ่ะใช้ชีวิตอยู่ใน urbanization หมายความว่าอยู่ในบริเวณนั้นในคอนโดในที่ทำงานอย่างเงี้ยเราก็ใช้อยู่รอบๆบริเวณนั้น connected home เนี่ยมันความหมายก็คือว่านอกจากเราจะอยู่ในห้องแล้วเนี่ยเรายังรับรู้หมายถึงว่าห้องเรามือถือเราเนี่ยยังรับรู้สภาพรอบๆข้างได้ด้วยเช่นอะไรอย่างเช่น ห้องข้างล่างใช่ไหมครับข้างล่างคอนโดมีขนมปังขายพอ 3 ทุ่มขนมปังใกล้หมดอายุละเพราะว่ามันต้องทิ้งใช่ไหมครับ2
อืม
ทุ่ม2 ทุ่มก่อนจะหมดอายุเนี่ยระบบจะแจ้งเตือนเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีขนมปัง
โห
discount
โอ้ชอบชอบอันนี้ชอบมาก
ถ้า กดเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปยืนรอข้างล่างพี่ลงมารับได้เลยตอน3 ทุ่ม
ไปส่ง อ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยคือไอเดียของ connected home ใช่เราก็เลยแบบเฮ้ยถ้าไอเดียนี้เราทำได้ก็คือเราก็เอาเครื่อง
อ๋อ ค่ะ
Nasket เนี่ยไปแถมไปแปะไว้ให้ที่ร้านขนมปังข้างล่างเลยพอเสร็จสมมติ2ทุ่มปุ๊บนะครับต้องง่ายเพราะว่าร้านขนมปังไม่มีใครมาโหลดแอปกดแอปครับทำไม่เป็นก็เอาบาร์โค้ดง่ายๆเลย
อืม
print A4 บาร์โค้ดอย่างเงี้ยก็ขนมปังเขาก็ชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วว่าเป็นอะไรเออ
สแกนสแกนกดปุ๊บมันก็จะ blast ขึ้นไปใช่แล้วก็ฉันอยากได้ฉันกดฉันอยากได้ฉันกดแล้วก็เข้าคิวรับอย่างเงี้ยเป็นไอเดียที่แบบโอ้แล้วก็พัฒนาร่วมกันมา
เด้งขึ้นมาหมดอ้าวโห โอ้ดีมากเลยค่ะคือ จริงๆไอเดียเนี้ยจะคิดว่ามันคงอีกไกลตัวอีกหลายปีนะคือไม่ได้นึกถึงเลยแต่พอมาเห็นช่วงโควิด
อืมอืมอืม ปีหน้าน่าจะได้เห็นนะเนี่ยอืม
แล้วก็เห็นเรื่องของไอเดียต่างๆที่ว่ามันตื่นเต้นมากเลยสุดท้ายนี้ค่ะฝาก
อืม
Nasket นิดนึงค่ะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคนเมืองยังไงบ้างคะพี่อ๋อง
ก็คือยิ่งช่วงโควิดเนี้ยคนก็ทำงานอยู่ในบ้านมากขึ้นนะครับแล้วเราก็พยายามคัดสรรบริการหรือว่า solution ที่ทำให้การอยู่ในบ้านเนี่ยคุ้มมากขึ้นนะครับตัวอย่างที่ชัดเจนง่ายๆเลยก็คือเราทำ subscription พวกน้ำไข่นมผงน้ำไข่ทิชชู่นะครับลูกค้าอยากซื้อเยอะอยากได้ราคาถูกแต่ไม่มีที่เก็บ
อืม อ่า
ซื้อกับเรามาเลยเดี๋ยวเราทยอยไปส่งที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าเรามี dense location แล้วเราจะมีบริการแบบเนี้ย ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะปรับตัวตามที่พฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป
อืม โหน่าสนใจมากๆเลยค่ะได้ความรู้ได้ไอเดียได้ความตื่นเต้นในการที่จะสั่งขนมปังใกล้หมดอายุแล้วต้องลดราคานะคะ <laughs> รู้สึกชอบมากเรื่องนี้นะคะสุดท้ายนี้ค่ะก็ขอบคุณพี่อ๋องนะคะที่มาแชร์ไอเดียให้จิ๊บฟังวันนี้หวังว่าจะได้มา
ขอบคุณมากครับ
เจอเทคโนโลยีใหม่ๆของ Nasket อีกใน
เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งอ่า
อีกหลายๆอย่างนะคะแล้วก็มาร่วมเล่าด้วยกันวันนี้ขอบคุณพี่อ๋องมากเลยค่ะ
อ่า ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเทคโนโลยีนี้น่าสนใจใช่ไหมคะแล้วเพื่อนๆมีไอเดียอะไรหรือคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตยังไงลองคอมเมนต์กันมานะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆด้วยนะคะ